สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้เพชรได้เห็ดเผิ่งทาม สิแกง อันดับแรกเฮาก็สิเอาไปทำความสะอาดก่อนเนาะพี่น้อง ทำความสะอาดก่อน เอาขี้ดินมันออก เห็ดเผิ่งทามกำลังออก มื้อเช้า ตาหน่อยลาวสิไปซื้อลาบ เขาเจ้าบ่ขายร้านที่ลาวเคยกิน ลาวก็เลยพาไปตลาด พอดีเห็นเขาเจ้าเอามาขาย ก็เลยซื้อเอา เห็ดตับเต่าล่ะ คันพี่น้องเฮาเอิ้นก็เอิ้นเห็ดตับเต่า คันแถวบ้านเฮาเอิ้นก็เอิ้นเห็ดเผิ่งทาม แซ่บกรุบกรุบ กรุบกรุบ เดี๋ยวเฮาแกงกินนำกัน แกงสู่พี่สู่น้องกิน มันบ่มีใบส้มโมง บ่มีใบผักติ้ว เอาบักขามส้มใส่ก็ได้ดอก เนื้อมันแน่นดีดี อุ้ย อุ้ย เนื้อแน่นดี มื้อนี้เนเน่บ่ได้ไปโรงเรียน วันเสาร์ วันจันทร์ก็สิบ่ได้ไปอีก เพราะว่าเนเน่ต้องไปหาหมอ บ่ทันได้ลาฮอดครู วันจันทร์พู้นละจั่งสิลาครูให้ แกงกินสดฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง สดฮ้อนๆ กินนำกัน ตาหน่อยไปเฮ็ดงาน ฝนก็คือทรงสิตกอีกละจ้ะ บ่ได้หากินง่ายๆ เด้นี่ อันนี้ เห็ดเผิ่ง ดอกเฒ่า ล้างบ่ดีก็หัด ล้างขูดออกดีๆ แต่ว่ามันแซ่บแกง แกงใส่น้ำยานาง ใส่ผักอีตู่ ผู้ใดมีผักติ้วก็ใส่ผักติ้ว เบิ่งน้ำยานาง 5 บาท ผักอีตู่เพิ่นแถม แม่ค้าฮู้จักกัน เพิ่นว่าหายไปไส เพิ่นว่าหายไปไส คือบ่มาตลาดโดนแท้ซั้น โอ้ย ข้อยยากหยังกันเนาะ นี่ดอกเฒ่าเด้นี่ ดอกมันบ่มี สงสัยดอกมันเน่า ต้มลงก็ได้น้อยเดียว ป้อนข้าวนี่นี่หัวตะแล้ว ซื้อปลาเข็ง ปลาเข็งปิ้งแหม มาให้เพิ่น ป้อนข้าวเพิ่น เห็ดผึ้งทาม เห็ดผึ้งทาม อีกจักหน่อยฝนตก ออกหลายพุ้นแล้ว เพราะว่าเห็ดหยัง ดอกอุปุอิปิ ดอกน้อยๆ อุ้ย ล้างออกดีๆ ไป เดี๋ยวเราไปแกงกินนำกัน ซดฮ้อนๆ นำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หลังจากเราทำความสะอาดแล้ว เราก็สิมาเอาน้ำยานางใส่ ไปแกงกัน แกงกินกัน น้ำยานางเหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยพี่น้อง โอ้ ลูกข่อยก็อยากกินช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอยู่นี่ล่ะ ไป เราไปแกงกันนะคะ เราใส่ผักอีตู่ลงไปแล้ว เราก็ปิดไฟ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะ วิธีแกงเพชรเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก มันก็แกงธรรมดานี่แหละพี่น้อง ใส่น้ำยานาง ใส่ปลาแดก ใส่ตะไคร้ ใส่พริก นี่ล่ะ ขั้นสุดท้ายก็ใส่นี่ ไป เฮาไปกินนำกันเนาะจ้าพี่น้อง ซดฮ้อนๆ นำกันเนาะจ้า โอ้ย ก็สิแล้วพี่น้องจ้า มากินนำกันจ้า เอา อันแกง มึงลาบตาหน่อย มาเด้อมาเด้อกินนำกันจ้ะ อันดับแรกชิมน้ำก่อน แซ่บ เทื่อแรกของปี พี่เป็นคนมักเห็ดอันนี้แม่พี่น้อง กรุบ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  แกงใส่น้ำยานาง เอ้าผู้ใดน่ะ เอาหยังเอาหยัง เดี๋ยวพี่น้อง
ที่ไหนล่ะที่แม่ให้ดู
มันที่ดำกินข้าวนำแม่บ่นี่
มาครับ
เพิ่นกินกับปลาเข็งแล้วไปป้อนกับปลาเข็งไป มาจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆแกงเห็ดตับเต่า เห็ดขมเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งทาม ลูกแบบ เด่น เพิ่นตื่นแต่เช้าๆมื้อเช้าเพิ่นว่าแต่เพิ่นที่ได้ไปโรงเรียน ถามว่าตื่นมาหยังแต่เช้าไปโรงเรียนซั่น เออปูนั่นน่ะลูก
คุณแม่เบ็ดเบิร์ด
นั่น ไปเอิ้นอีป้ามากินข้าวจะไป
บอ
อ๋อ
แม่ไงนวล
ไปเอิ้น เอิ้นดีๆ เอิ้นดีๆ
แม่ไงนวล มากินเราเลย
เอิ้นดีๆจ๋า
แม่จ๋า ผู้หญิงกินเราดีวะ
บ่ ผู้หญิงกินเหล้ามันบ่ดี ยายเน่นี่เพิ่นสิสอเพิ่น โอ้ย ขอโทษจ้ะ เพิ่นสิสอเพิ่นสิถามเบิดเดะ ผู้หญิงกินนั่นกินนี่ได้บ่ เราคนเป็นแม่เราก็ต้องสอนลูก บ่แม่นสอนอย่างเดียว ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูก ตัวอย่างที่ดีให้ลูกพร้อม บ่แม่นว่าบอกลูกว่าผู้หญิงกินเหล้าบ่ได้เจ้าของไปกินนี่มันก็บ่แม่น เขาต้องบอกว่า ผู้หญิงกินได้ แต่กินได้ไม่เยอะ กินได้เป็นบางโอกาส ไม่ใช่กินพร่ำเพรื่อ แต่สำหรับเพชรนะ สำหรับเพชรน่ะ เพชรยอมรับว่าแต่กี้เพชรกินเหล้าเด้พี่น้อง กินเหล้ากินหยัง แต่บัดพอเมียกินเบียร์กินหยังแหม พอมีเนเน่มาเพชรก็หยุด หยุดทุกอย่าง หยุด หยุดดื่ม หยุดดื่ม หยุดเที่ยว ก็คือเราพร้อมที่สิเป็นแม่แล้ว เราก็หยุดตรงนั้น ทุกมื้อนี้เพิ่นยื่นเหล้ายื่นเบียร์ให้เพชรก็ยังบ่กิน เพชรคิดว่าเราบ่กินได้มันเป็นผลดีต่อร่างกายเรา ผู้ใดที่เพิ่นกินเพิ่นก็กิน เพราะฉะนั้นเราสมัยนี้เราอย่าไปว่าเพิ่นว่าเป็นผู้หญิงหยังกินเหล้ากินเบียร์ สมัยนี้มันกินได้ อยู่ที่ว่ากินแล้วเรามีลิมิตของเรา แต่ว่าเพชรน่ะ เพชรคือเลิก เลิกก็คือเลิกเลย บ่กินบ่แตะ ถามว่าเป็นหยังคือเลิกได้เลย เพชรคิดว่ามันบ่มีผลดีหยังดอก มันมีแต่ผลเสีย แล้วเพชรก็คิดว่า ถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งเพชรกินหลายๆหลายๆหลายๆ สะสมสะสมซี้ ร่างกายเราก็อาจสิบ่ไหว เราก็อาจสิบ่ได้เห็นลูกเราใหญ่ เพชรคิดจั่งซี้เดะ เพชรก็เลยหยุด 4 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วบ่ได้กิน ถ้าเราตั้งใจสิเฮ็ด บ่มีหยังเกินความสามารถเราดอก แต่บางคนเพิ่นมีสังคม มีนี่แม่นบ่ เพิ่นมีสังคม มีอันที่ที่ต้องกิน เพิ่นก็กิน แต่ว่าเฮาเนี่ย คือจั่งเฮาเนี่ย เฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เฮาบ่ได้มีสังคมหวือหวาอิหยังจั่งซี้ บ่จำเป็นเฮาก็บ่ต้องกินก็ได้ มันอยู่ที่กาลเทศะ มันอยู่ที่การวางตัว การมาอยู่ เพมาอยู่บ้านนอกแรกๆ อะ มีแต่คนว่า เออ เพสิอยู่ได้บ่ เพราะเพเคยอยู่แต่ในเมือง เป็นหยังคืออยู่บ่ได้เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาอิ่มตัว ฉีกอะไร อิ่มตัว มีครอบครัวที่น่าฮัก มีลูก มีพ่อ มีแม่ มีญาติพี่น้องที่ฮักกัน มันก็อยู่ได้คือเก่า ข้อยแซ่บ มีผู้ใดอยากได้เห็ดตับเต่าเด้อข้อย เดี๋ยวให้มันออกหลายๆ ก่อน ส่งไปทางบ้านกินเนาะ ทางบ้านเพบ่มีเด้อ บ่มีเห็ดอัน แต่ว่าอยู่ทางพี้มี ทางบ้านเพบ่ค่อยพ้อ บ่ค่อยเห็นนะ ส่วนมากบ้านเพจะมีเห็ด เห็ดขมอะ เห็ดเผิ้งขม มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ ไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องจ๋า